สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ที่เขามาเบิ้งแล้วครับรับชมนะครับผมช่องรวมพลคนมักเบิ้งนะครับผมมื้อนี้นะครับ หนุ่มน้ำมนต์ก็ได้มาอัปเดตนะครับ รถอีแตนนะครับของช่างโจนะครับผม ให้พี่น้องชมนะครับผมนะครับ พี่น้องขอมาว่าไปถ่ายให้เบิ้งอีกแน่ครับหนุ่มน้ำมนต์นะครับอยากเห็นแบบชัดๆนะครับผมนะครับ มื้อนี้นะครับ ช่องรวมพลคนมักเบิ้งนะครับมีโอกาสนะครับผมเดี๋ยวมา อัปเดตให้พี่น้องเบิ้งอีกเทื่อนึงนะครับผมนะครับ ช่วงมามังหันนะครับสองสามขั้นนี้ยังมาท่านใด เสร็จนะครับผมตอนนี้กำลังจะเสร็จ กำลังจะเสร็จแล้วนะครับผมนะครับสร้างมันก็เฮ็ดไว้นะครับผมนะครับประกอบไว้นะครับผมสร้างเพิ่นนะครับ โดยสร้างฝีมือดีนะครับผมนะครับ มากประสบการณ์นะครับเพิ่นเฮ็ดมานะครับ สนใจก็ โทรถามเพิ่นเบิ่งได้ครับช่างโจนะครับผมนะครับสอบถามราคาเพิ่นได้นะครับผมนะครับ สำหรับรถอีแตนนะครับผมนะครับ เพิ่นเฮ็ดนะครับ ประกอบนะครับ อันนี้ก็เป็น เหล็กนะครับ แบบที่เพิ่นดัดมานะครับมาสำหรับเฮ็ดหัวนะครับ เฮ็ดหัวเฮ็ดหน้านะครับผม อันนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับยังบ่ทันเฮ็ดสีนะครับผมนะครับ ยังบ่ทันเฮ็ดสีนะครับตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับผมนะครับตัวนี้ นะครับบรรทุกได้สี่ตันคือเก่านะครับผมนะครับโดยประมาณนะครับ นะครับแข็งแรงทนทานนะครับสำหรับนะครับรถอีแตนช่างโจนะครับผมนะครับ แข็งแรงทนทานสวยงามนะครับ เพิ่นเฮ็ดบ่ทันแล้วปานใดนะครับผมยังบ่ทัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ปานใดนะครับผมสำหรับช่างโจนะครับผมนะครับ เบอร์โทรมันก็อยู่ด้านล่างคลิปนะครับผมโทรมาสอบถามมันได้นะครับผมนะครับราคาก็คุยกันกับเพิ่นนะครับผมนะครับสำหรับ พี่น้องว่า ถ่ายเบิ่งอีกแน่หนุ่มน้ำมนต์ถ่ายเบิ่งชัดๆนะครับบางหันมาฟ้าวๆนะครับผมก็ถ่ายเบิ่งบ่ชัดปานใดนะครับผมนะครับ อันนี้เพิ่นทำงานนะครับมื้อนี้ก็ฝนบ่ตกนะครับผม เลยมีเวลานิดหน่อยนะครับผม ครับ ทีมงานสร้างเพิ่นกำลัง ประกอบนะครับผม ประกอบเร็วนะครับผมสร้างเพิ่นนะครับ สำหรับท่าน ท่านผู้ที่นมน้ำมนต์ไทยกับญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเกียร์นั้นนะครับผมนะครับ ครับ สวยงามยังบ่พอนะครับแข็งแรงทนทานนะครับผม อาเล็กเพิ่นก็ใส่เหล็กหนาๆนะครับผมเฮ็ดสำหรับ
เอายกคนนั้นขึ้นใส่ เออได้แล้วนะเออ เออยกใส่กันเลยแต่เรียใส่กันด้วย
ครับ
กำไรมันขับไปข้างหลังมันสิ
โอ้
เออ
คันนี้มันเผาสี่ล้อกลางเลยบ่ไอ้นี่
แม่นครับกระทะพาใส่
เฮ้ยเอากระทาพาใส่นี่ จวดปะนังเนาะ
แม่นคือกันก็ขั้นหลังนั่นละเข้าร้อยละ
เอ้ยตัวนี้ ตัวนี้เผาเอวเลยนะครับตัวนี้ ครับ กระทาพาใส่งามๆนะครับ พี่น้องท่านไกลท่านไกลนะครับอยากได้นะครับผม อยากได้ก็ อยากได้อยาก ไปใส่งานนะครับในสวนในไร่นะครับผมก็ติดต่อเพิ่นได้นะครับผมนะครับ
อยากเปิดเรื่องราวเอาละทำแล้วก็เอารถ
นะครับ
นำเลย
เอาประเนียด สวยงามนะครับผมนะครับ สวยงามยังบ่พอแข็งแรงพร้อมนะครับผมแข็งแรงนะครับอายุการใช้งานหลายสิบปีนะครับผมนะครับสำหรับรถอีแตนนะครับผม นะครับ ช่วงนี้กำลังฮิตกันเลยนะครับผมนะครับเข้าสวนเขาให้นะครับ เอาบ่ต้องย่านนะครับบ่ต้องย่านในการนะครับ พี่ คือ รถอีแตนอยู่นี่นะครับมีแต่โฟร์วิวนะครับผมโฟร์วิวครับเคลื่อนสี่ล้อเลยครับนะครับ ครับเคลื่อนสี่ล้อเลยนะครับ
น้ำ
เข้าสวนเขาให้สะดวกสบายนะครับผมนะครับ
ละมามันนี่ครับพญากวางแล้วเด้นี่ปัญหามัน อ่า
ทีมงานสร้างมันก็อารมณ์ดีนะครับเฮ็ดงานนะครับแดดก็บ่มีนะครับเฮ็ดงานในโฮมนะครับ เครื่องยนต์นะครับ พี่น้องมาอยากได้เครื่องยนต์สี่สูบแบบนี้นะครับพี่น้องจะได้เครื่องยนต์สูบเดียวนะครับผมก็สามารถสร้างได้นะครับผมสามารถสร้างสร้างโจเพิ่นได้นะครับผม ติดต่อเพิ่นได้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ช่องรวมพลคนมักเบิ่งนะครับผมนะครับ เบิ่งแล้วก็ฝาก กดไลค์กด subscribe นะครับกดติดตามนะครับผมให้ช่องรวมพลคนมักเบิ่งนะครับผม ได้มีกำลังใจนะครับผมหาคลิปดีๆนะครับให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่องรวมพลคนมักเบิ่งนะครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ